อันนะครับมาดูอีกวิธีนึงนะครับ อีกวิธีหนึ่งจะมองว่า หนึ่งแผ่นใช้แปดอันเลย เนี่ย หนึ่งแผ่นอย่างนี้ใช้แปดอันใช่ป่ะ เราก็สมมุติไปก่อนว่าอ่ะใช้แผ่นละแปด มีสามสิบแผ่นแผ่นละแปดก็สามสิบคูณแปด อีกวิธีนะ แต่ในความเป็นจริงมันใช้ไม่ถึง ทำไมล่ะเดี๋ยวดูนะ ตอนแผ่นเดียวยังไม่เห็นหรอกมันยังไม่มีการใช้ร่วมกันกับใคร แต่พอตั้งแต่ สองแผ่นขึ้นไปนี่ครับ เห็นไหมครับ ใช้ร่วมกันหนึ่งแถว หนึ่งแถวมีสามอัน สองแผ่นจะหนึ่งแถวนะ พอสามแผ่นก็สองแถวเห็นปะ พอสามแผ่นแต่ขอโทษพอสี่แผ่นก็สามแถว เพราะฉะนั้นสามสิบแผ่นมันจะใช้ร่วมกันกี่แถว ตั้งใจคิดครับ ตั้งใจคิดครับ สองแผ่น นี่มันร่วมกันหนึ่งแถวเห็นไหม สามแผ่นมันจะร่วมกันสองแถว พอสี่แผ่นมันจะร่วมกันสามแถว งั้นครูถามว่าถ้าสามสิบแผ่นมันจะร่วมกันกี่แถว
รวมเลย หนึ่งสาม สาม เป็นสองบวก สาม
ไม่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 ครูครูกำลังจะหาตรงที่ว่ามันประหยัดลงไง ใช้น้อยลงอ่ะเพราะการที่มันใช้ร่วมกันน่ะ พอสองแผ่นเนี่ยมันใช้ร่วมกันอยู่หนึ่งแถวเห็นป่ะ สองแผ่นหนึ่งแถว พอสามแผ่นเป็นสองแถว พอสามแผ่นขอโทษพอสี่แผ่นเนี่ยเป็นสามแถวแล้วเห็นไหม อีกทีหนึ่งสองแผ่นหนึ่งแถว สามแผ่นสองแถวสี่แผ่นร่วมกันสามแถว งั้นครูถามว่าครูถามว่าสามสิบแผ่นมันจะร่วมกันกี่แถว ยี่สิบเก้าแถวแต่ละแถวเนี่ยสามอันใช่ป่ะ
เก้า
งั้นมันก็ประหยัดไปได้ ยี่สิบเก้าแถวแถวละสามอัน ลบด้วยยี่สิบเก้าแถวแถวละสามอัน เนี่ยอย่างเงี้ยงงๆไหมครับนี่คือตรงที่มันใช้ร่วมกันได้ทำให้มันประหยัดลงไป ตอนแรกเราคิดแบบว่าเออแยกแผ่นกันเลยแต่ละแผ่นใช้แถวละแปดเออขอโทษแต่ละแผ่นใช้แผ่นละแปดสามสิบแผ่นก็สามสิบคูณแปดถ้ามันไม่ได้ใช้ร่วมกันเลยนะ โอเคป่ะแต่เนี้ยเพราะว่ามันใช้ร่วมกัน สามสิบแผ่นมันจะร่วมกันยี่สิบเก้าแถว อันนี้จะร่วมกันยี่สิบเก้าแถว ใช้ร่วมกันยี่สิบเก้าแถว แถวละ
ไม่ชอบเห็น
สามเอองั้นก็เลยประหยัดไปได้เท่านี้ใช้น้อยลงไปเท่านี้ ก็เลยเป็นสองร้อยสี่สิบ ลบด้วย
สองร้อยสี่สิบลบ
แปดสิบเจ็ด
เจ็ดแปดสิบเจ็ดเท่ากับร้อยห้าสิบสาม
เออ
ผมคิดไม่เหมือนครู
อ่าอันนี้ก็เป็นวิธีที่สองครับ
มันมีวิธีที่สามนะ
อ่าวิธีที่สามง่ายอ่ะ
เออคุณครูผมขอขึ้นไปดูตรงโจทย์นะ
อืมแป๊บนึงนะเดี๋ยวขยับนี้ลงมาหน่อย
โจทย์ ผมจะสังเกตในตรงด้านหลังกับด้านหน้าด้านหน้ามันจะเป็นห้าหมดครับแต่ด้านหลังมันจะเป็นแปดครับผมเออผมเลยเอาสามสิบลบหนึ่งมันได้ยี่สิบเก้าแล้วก็เอามาเป็นห้าแล้วก็บวกแปด
อืม ก็ได้ก็ได้
เพราะเพราะตรงท้ายสุดมันจะได้เป็นแปดแปดครับแต่ด้านหน้าแต่ด้านหน้าที่เหลือก็จะได้
อ่า นี่อย่างนี้
ได้ค่ะ
ที่เราคิดอ่ะ ที่แม่เอกคิดอ่ะกับที่ครูคิดอ่ะเหมือนกันแม่เอกดูดิเนี่ย แต่ละแผ่นใช้แผ่นละห้าเนี่ยครูถึงได้เขียนว่าเป็นสองบวกสามเนี่ยเห็นไหม เออ แค่ว่าแม่เอกมองว่ามันมันห้าเลยแต่ครูเขียนว่ามันคือสองบวกสามซึ่งจริงๆก็คือห้าแหละ ตอนครูทำก็คือห้านั่นแหละแล้วก็มีสามสิบแผ่นครูก็เอาห้าคูณสามสิบเห็นไหมเนี่ยเนี่ยนี่คือห้าคูณสามสิบเห็นป่ะแล้วครูก็ใช้การบวกสาม เพิ่ม ซึ่งไอ้สามต้องไอ้สามอันเนี้ยไอ้สามอันเนี้ยมัน มาจากเอ่อที่อยู่ที่แผ่นแรกอยู่ที่แผ่นแรกเออ เพราะแผ่นแรกมันจะใช้เกินมันใช้เกินห้า เออเนี่ยก็บวกสามที่หลังงั้นวิธีที่แม่เอกบอก มันคือวิธีเดียวกันกับวิธีที่หนึ่งของครูนี่แหละ
สอง
เออ สังเกตสิ่งที่มันจะมีเพิ่มขึ้นมานะครับเนี่ยอย่างรูปที่สองเนี่ยส่วนที่มันเพิ่มขึ้นก็คือตรงนี้ถูกป่ะ ก็คือห้านั่นเอง เออแต่แค่ว่าครูเขียนให้เห็นเป็นสองบวกสามเออจะได้ให้เห็นว่าอ๋อไอ้สองเนี่ยมาจากแถวแถวตรงกลางและสามเนี่ยมาจากแถวตรงริม เออแค่นั้นเอง
ตรงที่หาว่าเออตรงรวมกันได้ยี่สิบเก้าแถวมันเหมือนสูตรตัด วัดไม้แล้วก็สูตรตัดเสาไม้อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าตัดหนึ่งครั้งมันได้สองท่อนตัดสองครั้งก็ได้สามท่อน
เอออันนี้อันนี้อันนี้ก็ใช่ใช่ก็คล้ายๆเอ่อมีส่วนคล้ายนะอ่าแต่อันนี้ก็คือมองว่าเนี่ยมองเห็นจริงๆเลยอ่ะ มองเห็นจริงๆไปเลยว่าพอสองแผ่นมันร่วมกันหนึ่งแถว เออพอสามพอสามแผ่นก็จะร่วมกันสองแถวเออ
สอง ถ้าเป็น
พอสี่แผ่นก็จะร่วมกันสามแถวเพราะฉะนั้นถ้าสามสิบแผ่นก็จะร่วมกันยี่สิบเก้าแถว เออก็เลยประหยัดไปได้ยี่สิบเก้าแถวแถวละสามอัน